สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันศุกร์ที่ สาม เดือน เจ็ด แล้วนะคะ ตลาดในวันนี้อาจจะเงียบๆเหงาๆนะคะ วิ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าทางอเมริกาวันนี้เป็นวันหยุดหรือเปล่านะคะ แต่ว่ายังไงในคลิปวันนี้นะคะ ก็มีการวิเคราะห์สำหรับแนวทางการเทรดทั้งคนที่มอง long และคนที่มอง short นะคะ จะวางแผนยังไงดี เดี๋ยวลองติดตามกันดูได้เลยนะคะ และอย่าลืมวันนี้วันศุกร์แล้ว มีวันหยุด สาม วันด้วยนะคะ เสาร์อาทิตย์วันจันทร์หยุดชดเชย ก็อย่าลืมทำการบ้านวางแผนเทรดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมาให้ได้เรียนรู้กันในช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงยี่สิบสอง แล้วนะคะ มาติดตามตลาดตอนนี้กัน set50 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าศูนย์แปด ค่ะ แล้วก็ตัว ฟิวเจอร์ นะคะ ซีรีส์ ยู ยี่สิบ อยู่ที่ เก้าศูนย์สาม นะคะ ซึ่งก็ห่างกันมี discount อยู่ประมาณ ห้า จุดนะคะ ห้า จุดกว่าๆ ราวๆนี้ค่ะ ตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นก้อนตรงนี้นะคะ คือเมื่อวานนี้จบที่แท่งนี้ใช่ไหมคะ ที่เขียวๆ เหมือนกับจะเบรกไปเนาะ แต่ว่าวันนี้ ออกแนวพักตัวนะคะ คือเป็นก้อนเนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะคะ กรอบอยู่ใน โซนบนของเมื่อวานนี้ค่ะ มีจังหวะหนึ่งคือแท่งนี้นะ ที่มันเหมือนแบบจะ break high ของเมื่อวานนี้ไปนะคะ ไปทำ high ที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ใช่ เบรกไปนิดเดียว แต่ว่ายืนไม่อยู่นะคะ แล้วก็กลับมาที่กรอบเดิม กรอบวันนี้แคบมากนะคะ ตอนนี้เนี่ย low ของซีรีส์ ยู ยี่สิบ นะคะ อยู่ที่ เก้าศูนย์สอง แล้วขึ้นไปทำ high ตรงนี้เนี่ยที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ก็ยังไม่ถึง สิบ จุดเลย เก้า จุดเองนะคะ แต่ก็ไม่แปลกนะคะ วันนี้มัน มันเมื่อวานมันขึ้นมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยก็ออกจะเป็นลักษณะพักตัวนะคะ ของในจังหวะขาขึ้นของช่วงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ลุ้นลองเนี่ยก็น่าจะ เอ่อ โอเคอยู่ ดีใจอยู่นะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับพักตัวน้อยใช่ไหมคะ ไม่ได้ย่อแรงอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันน่าอาจจะเป็นลักษณะในการพักตัวรอเส้น moving average ตัดขึ้นมานะคะ ตอนนี้กำลังแบบจะ จะจุ๊บกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ต้องดูค่ะว่ามันจะพักตัวยังไง แล้วตอนนี้เป็นช่วงท้ายตลาดแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้อาจจะไม่ค่อยมีการ เอ่อ ระยะมากมายเท่าไหร่ ซื้อขายยังไม่มาก เพราะว่า เอ่อ ตลาดอเมริกาเขาก็หยุดใช่ไหมคะ วันนี้มันเป็น Independence Day ของเขานะคะ เป็นวันหยุดทางตลาดอเมริกา และของไทยเนี่ยวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชย วันอาสาฬหบูชาใช่ไหมคะ วันจันทร์หน้า เท่ากับว่าจบวันศุกร์เนี้ย มันก็จะเป็น long weekend ศุกร์ เอ่อ โทษนะคะ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ ก็มันจะเป็น gap ตั้ง สาม วันนะคะ เขาก็อาจจะไม่มีการรอ รอ action อาจจะแบบ เออ คนที่ยังไม่มี action อะไรเนี่ย ก็ไปรอ action อาทิตย์หน้าเลยดีกว่าไหมใช่ไหม ก็เลยวันนี้เลยอาจจะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครรอ action ตรงนี้เนี่ย ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ไม่ใช่มา มาแบบ มาหวดท้ายตลาด มายิงท้ายตลาดอย่างเงี้ย กะว่าจะห่อไปคือสมมุติใครคิดว่า จะห่อ position หมายถึงว่าถือวันนี้เพื่อไปลุ้นเปิดวันอังคารเลยอ่ะเราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะว่ามันมีแก็บได้และน่าจะมีแก็บอยู่แล้วเพราะว่ามันปิดหลายวันปกติแค่ข้ามวันเนี่ยคืนเดียวมันก็มีแก็บได้อยู่แล้วทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราปิดไปสามวันเนี่ยแล้ววันจันทร์นะตลาดอเมริกาอะไรเขาก็เทรดกันปกติอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ มันมีจังหวะที่มีแก็บได้ใครจะห่อต้องเผื่อใจตรงนี้นะคะไม่ใช่ว่าเรา day trade หรือว่าจะห่อข้ามไปปาวันจันทร์เอ้ยโทษนะวันอังคารเนี่ยแล้วบอกว่าจะ stop loss สักแคบๆเพื่อป้องกันความเสี่ยง stop loss แคบไม่ได้หมายความว่าเราจะเสี่ยงน้อยลงนะคะถ้าเรา cut loss ได้เท่านั้นแล้วมันเป็น cut loss ที่เหมาะสมเป็นระยะที่เหมาะสมก็โอเคแต่ไม่ใช่ว่าเราอย่าคิดไปเองว่าเราจะ cut loss เท่านี้ cut น้อยๆเพื่อที่จะเสี่ยงน้อยๆ แต่ถ้ามันไม่เหมาะสมเราก็จะโดนกิน stop loss อยู่อย่างนั้นแหละและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราบอกเราจะคัดสามจุดแต่แบบห่อข้ามวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเปิดแก็บข้ามมาเนี่ย มันเกินสามจุดแน่นอนอยู่แล้วส่วนใหญ่มันเกินแน่นอนนะคะเปิดเป็นสิบจุดอะไรแบบนี้ก็มีตรงนั้นเราต้องวางแผนไว้ด้วยซ้ำแล้วเราจะทำยังไง ซึ่ง หลายๆคนส่วนใหญ่พอมันข้ามจุด stop loss ไปก็กลายเป็นว่าเออไม่เป็นไรถือรอไปก่อนรับไม่ได้คือเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนก่อนใช่ไหมคะว่า ฉันจะอดทนได้ถึงสิบจุดฉันจะคัดคัดแค่สามจุดนี่ว่าตอนนี้มันไปสิบจุดแล้วขอต่อรองอีกหน่อยและการเริ่มต่อรองอีกหน่อยเริ่มไม่มีวินัยเนี่ยมันก็เป็นหลายๆครั้งนะคะมันจะเป็นจุดจุดเริ่มต้น ของความเสียหายที่มันแบบเป็นระยะยาวขึ้นมาค่ะเพราะว่า มันอาจจะไม่กลับมาอีกหรือว่า มันก็เกิดเป็นเหมือนกับต่อเนื่องอะต่อเนื่องไปได้ต่อต่อไปนะคะที่สำคัญเลยมันสร้างให้เรามีไม่มีวินัยค่ะพอเราไม่มีวินัยครั้งนี้ครั้งหน้าเราก็จะต่อรองเรื่องอื่นอีกเรื่องนั้นเรื่องนี้คือทุกเรื่องอะแบบเราจะมีข้อแม้ตลอดนะคะทำให้เราไม่สามารถทำตามแผนได้ ยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าใครมี position อยู่แล้วและพอจะมีกำไรเนี่ย ก็ ก็คือก็ต้องเผื่อใจว่าถ้าเกิดมันเปิดแก็บไปผิดทางตรงกันข้ามกับของเราเนี่ยเราจะทำยังไงจะคัดไหมหรือว่า หลายๆครั้งมันอาจจะลงมาหลอกก่อนอะไรแบบนี้เราก็ต้องวางแผนดีๆนะคะ เพื่อที่อารมณ์ของเราจะได้ไม่โดนไปกับตลาดง่ายเกินไปค่ะ ก็อยากจะเตือนตรงนี้ไว้บ้างเพราะว่าตลาดอะมันมีความผันผวนเรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาเนี่ยอย่างวันนี้จริงๆตลาดมันก็ออกจะแข็งแรงนะคือมันมันไม่ได้ตกลงมาเยอะเพราะว่าเวลาตลาดแข็งแรงเราจะสังเกตได้นะคะว่า กลุ่มที่นำตลาดเนี่ยที่เป็น most impact เนี่ยมักจะเป็นตัวกลุ่มพลังงานนะคะ energy เนี่ยจะขึ้นมาเลย แล้ววันนี้นะคะ ได้สังเกต ticker เนี่ยตะกี้มีช่วงหนึ่งนะมี ticker ของ Gulf นะคะ จี ยู แอล เอฟ เนี่ยเคาะมาเป็นแถบเลยนะ สี่ร้อย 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 คือทั้งแถบนี่มีแต่ขายนะ sell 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 เป็นสีม่วงๆเนี่ย สี่ร้อย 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 ที่เห็นทันเพราะมันแบบมันเป็นตัวเดียวกันค่ะแล้วก็มาเป็นชุดชุดชุดเหมือนกันก็เลยเหลือบไปเห็นแบบแทบจะเต็มแผงเลยนะแล้วก็ลงลงลงมาเรื่อยๆไม่รู้ว่าคนซื้อขายเขาอาจจะมีส่งสัญญาณอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็เป็นการ แค่บังเอิญเหลือบไปเห็นค่ะ ตอนนี้เอ่อเราก็รอตลาดก่อนนะคะตอนนี้ สี่โมงยี่สิบแปด แล้วเหลืออีกประมาณสองนาทีนะคะ ก็ใกล้จะจะ call market แล้ว วันนี้มันก็คงเงียบๆนะคะอยู่แนวแนวนี้นะคะเหมือนเดิมเลยยังกรอบยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ low ก็ยังไม่ได้ต่ำกว่าเก้าศูนย์สอง high คงไม่ไปถึงอ่ะเพราะตอนนี้อยู่แนวโซน low มากกว่านะคะอยู่ที่ เก้าศูนย์สามจุดสอง นะคะเดี๋ยวเราก็รอให้เขา call market ไปด้วยกัน เมื่อวานนี้นะคะมีคอมเมนต์จากท่านท่านผู้ชมพี่ท่านหนึ่งนะคะก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะให้เอ่อช่วยวิเคราะห์กราฟทองได้ไหม Gold Online นะคะ จี โอ นะคะ ก็ เดี๋ยวว่าจะทำอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนพี่จะรู้ใจเลยนะคะเพราะว่าตรงทองคำเนี่ยจริงๆเคยเทรดมาก่อนอยู่แล้วแต่ก่อนชอบเทรดทองคำมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เทรดทองคำของใน Gold Future หรือว่า Gold Online นะแต่ก่อนจะเทรดไปทางพวกในแพลตฟอร์มของ เอ็ม ที โฟร์ นะคะคือใน ตัว Forex อะไรพวกนั้นก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะคะแต่ก่อนจะเทรดทองคำก่อนที่จะกลับมาเทรด tfex นะคะเทรดทองคำก็ พี่ก็บอกว่าทองคำมันมีความผันผวนเยอะก็จริงอยู่นะคะมันก็เหมือนผันผวนเยอะถ้าเกิดว่า เราอะวางเงินน้อย คือใน Forex เนี่ยมันให้ leverage สูงมากเป็นหนึ่งต่อหลายๆร้อยเท่าก็มีใช่ไหมเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางเงิน หลักร้อยเนี่ยเรายังเทรดได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าผิดทางอ่ะแป๊บหนึ่งมันก็พอร์ตระเบิดได้เหมือนกันเนี่ยมีทำโกมาแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปดูกัน นี่ทำแท็บโกเอาไว้เอ่อก็เดี๋ยวว่าจะทำวิเคราะห์ตอนช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเพราะว่าถ้าทำวันนี้เนี่ยวันนี้ตลาดอเมริกามันก็ปิดใช่ไหมคะมันก็ทำให้ตลาดทองคำเนี่ยก็ไซด์เวย์เหมือนกันคือวันนี้แทบจะไม่มีการซื้อขายเหมือนกันนะคะไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นมาก เอ่อก็เดี๋ยวรอดู ตอนช่วงเสาร์อาทิตย์ละกันนะคะ จะได้เตรียมสำหรับเป็นวันจันทร์เนาะเป็นมุมมองในความเห็นส่วนตัวนะคะก็ลองดูกันได้ค่ะ ทองคำอันเนี้ยกราฟอันนี้เป็นทางด้าน gold price นะคะก็คือเป็นตัวราคาเดียวกันกับเอ่อ gold spot ที่ในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ส่วนทางด้านขวานี่เป็นตัว Gold Online นะของเอ่อตัว continuous contract ของที่เทรดในไทยเนี้ยมันราคาจะต่างกันนิดหน่อยนะคะประมาณสิบเหรียญตรงนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะคะแต่ว่า Gold Spot นี้อยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ แต่ราคามันวิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะคะจะเห็นเลยจึ๊กจึ๊กแล้วตรงนี้ก็ลงมาเหมือนเหมือนกันละค่ะเพียงแต่ราคาตรงนี้จะต่ำกว่าประมาณสิบเหรียญค่ะซึ่งตรงนี้เราต้องมาใช้ตัว จี โอ เอฟ Con นะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ตัว จี โอ Gold Online ยู ยี่สิบ ตัวเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะคะเพราะว่าอ้าวไม่ขึ้น ตัว Gold Online ยู ยี่สิบ ตัวเดียวอ่ะมันมันจะเป็นของแค่ซีรีส์ U ใช่ไหมคะ พอมันเป็นของซีรีส์ U เนี่ยเห็นไหม Data มันนิดเดียวเองมันมันน้อยอะนะคะมันก็ไม่สามารถจะดูกราฟอะไรได้ก็ต้องมาใช้เป็นตัวนี้แทน จี โอ เอฟ Con ก็คือเขาจะเอาตัว Gold Online เนี่ยมาต่อต่อต่อกันนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถดูได้จากตัว Gold Spot เลยนะคะตัว Gold Price นี่ได้เลย แต่จังหวะ Action ก็มา Action เอานี่ผิดนะคะ จังหวะ Action ก็มาแค่มา Action ในตัวเอ่อ Gold Online เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องที่พี่บอกว่ามันราคาเหวี่ยงมากกว่า Gold เนี่ยจริงๆเราต้องนับตามมูลค่าสัญญานะคะ ซึ่งที่ได้คำนวณดูแล้วเนี่ยคือคือทองคำเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ระดับมันสูงใช่ไหมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะพันเกือบเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยมันเหวี่ยงต่อวันเนี่ยมันก็มีแรงเหวี่ยงได้เยอะอยู่แล้วจริงๆเทียบกับเอ่อ tfex ที่เก้าร้อยจุดเนี่ยเหวี่ยงพอๆกันตอนจังหวะที่ tfex เหวี่ยงเยอะๆเนี่ยผันผวนมากกว่าทองคำด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวยังไงวันช่วงเสาร์อาทิตย์ที่วิเคราะห์เนี่ยจะจะมาให้เห็นกันจะคำนวณให้เห็นกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะตอนนี้ สี่โมงสามสิบสอง แล้วเรากลับไปดูที่ tfex กันก่อนดีกว่า โอเค tfex นะคะ set ห้าสิบ นะคะตอนนี้ call market ไปอยู่ที่ เก้าศูนย์แปดจุดแปด นะคะ ส่วนตัว เอ่อ ยู ยี่สิบ นะยังวิ่งอยู่เทรดอยู่ก็อยู่ที่ เก้าศูนย์สามจุดเจ็ด ค่ะ เอ่อก็ discount เนี่ยแคบเข้ามาหน่อยนะคะตอนนี้ก็อยู่กันที่ประมาณ ห้า จุดไม่ถึง ห้า จุดเกือบเกือบ ห้า จุดนะคะจากช่วงที่มันห่างๆนี่ก็ไป เจ็ดจุดแปด จุดอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ โอเคนะคะก็วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นมากมายแหละเดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงท้ายตลาด tfex อีกทีนึงนะคะเพื่อ confirm ว่า set ห้าสิบ น่ะปิดไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็ tfex จะปิดที่เท่าไหร่กันค่ะวันนี้ กลับมาติดตามตลาดกันต่อค่ะตอนนี้ สี่โมงห้าสิบสอง แล้วนะคะเหลืออีกสามนาที tfex จะปิดแล้วค่ะ ตัว set ห้าสิบ Index นะคะ confirm ปิดไปที่ เก้าศูนย์แปดจุดสี่เก้า ก็ประมาณ เก้าศูนย์แปดจุดห้า นะคะ ส่วนซีรีส์ ยู ยี่สิบ อยู่ที่ เก้าศูนย์สามจุดห้า ค่ะก็มี discount อยู่ประมาณ ห้า จุดนะคะตอนนี้ ก็เหลืออีกสามนาทีเรามาติดตามกันนะคะแต่คงไม่ได้ไปไหนไกล อยู่ช่วงช่วงนี้นะคะวันนี้ไม่ค่อยมี activity ไม่ค่อยมี volume อะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนแรกตะกี้เนี่ยก่อนเบรกเราก็พูดกันไปถึงขา long แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้มันลักษณะย่อนิดหน่อยถ้าใครถือ long อยู่แล้วตัดสินใจจะห่อข้ามก็ต้องดูกรอบไว้นะคะว่ามันสามารถจะย่อได้ถึงเท่าไหนนะคะ จุดไหนที่เรามองว่ามันเป็นเทรนด์ขึ้นคือเราตัดสินใจด้วยอะไรเช่นเราดูด้วย แมค ดี เราก็ไปดูด้วย แมค ดี นะคะว่า Signal ยังตัดขึ้นอยู่ไหมนะคะ ต้องคอยสังเกตไป แล้วก็ถ้าเราดูด้วยกรอบการเล่น ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าข้างด้านบนนี้นะคะ มันจะอยู่ในโซนของทางด้านซ้ายเนี่ยสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นทางด้านล่างเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในกรอบแถวๆนี้ได้นะคะ ซึ่งมันจะอยู่แนวเดียวกับตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ มันก็อาจจะนะ อาจจะถ้าย่อลึกๆเนี่ยลงมาถึงตรงนี้ได้ไหม คือสมมุติมันจะ sideway ต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะตรงนี้มันจะเป็นโซน moving average ด้วยใช่ไหมคะ ขา long เนี่ยตอนนี้จะลุ้นให้มันสวย ถ้าดูด้วย moving average นะคะ ก็ต้องลุ้นให้เส้นเอ่อใน time frame หกสิบเนี่ยมันตัดขึ้นนะคะ สามารถตัดขึ้นไป และพอตัดขึ้นเสร็จราคานะต้องยืนเหนือเส้น moving average ได้และเพื่อที่จะขึ้นไปแข็งแรงต่อได้นะคะ สำหรับทางด้านฝั่งขา short บ้าง เรามาดูฝั่งใคร bias short นะคะ เราก็อาจจะมองว่าใน time frame week นะ ถ้าจำกันได้ week เนี่ยมันยังลงอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้ใน day นะคะ ก็ moving average มันยังตัดลงอยู่นะ ในสองเส้นนี้ เพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้ราคามันกลับขึ้นใหม่ๆ ถ้าเราจะลุ้นว่ามันมันน่าจะลงต่อสิตามใน week นะคะ ดูแล้วมันมันยัง bias ลงอยู่ แน่นอนเราก็ต้องลุ้นนะคะว่าตรงนี้ moving average ใน day เนี่ยไม่ควรจะกลับไปตัดขึ้น คือถ้าชุดตรงนี้มันขึ้นไปแรงนะคะ moving average เดี๋ยวจะตัดขึ้นไป แต่ถ้ามันขึ้นไม่แรงขึ้นไปอีกนิดหน่อยแล้วลงต่อ มันจะไม่ตัดขึ้นนะคะ มันก็จะกลับมาลงเหมือนเดิมนะ ในในภาพใหญ่ๆใน day เนี่ยก็จะมองนะว่าจุดนี้ที่มันทำ high ตรงนี้นะคะ ก่อนที่มันจะกลับตัวลงมาชุดนี้ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่แบบมันไม่ควรจะเกินขึ้นไปนะคะ แบบขาลงยังมองลงได้อยู่นะ เพราะว่าใน week เนี่ยตรงนี้จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่มันติดเส้นแนวต้าน แล้วก็เส้น moving average ใน week ด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามกันดูใน weekly summary ดูได้นะคะ ก็ครบกันแล้วเนอะสำหรับขา long และ short นะคะ ถ้าใครยังไม่มี position เลยนะคะ ก็ต้องรอนะคะ ควรจะรอก่อน รอวันอังคารค่อย action ก็ได้ อย่างวันนี้มันยังไม่น่าจะมีอะไรลอยๆ ให้เรา action เท่าไหร่นะคะ หรือถ้าเราคิดตัดสินใจ action แล้วก็ไม่เป็นไร คิดว่ายังไงมันขึ้น แต่ต้องเผื่อ stop loss เผื่อระยะเหวี่ยงให้มันเหมาะสมนะคะ คือเราต้องต้องจินตนาการไว้ด้วยว่า ถ้าเราอะถ้าราคาไปทางนี้นะ มันไปสวนทางกับเรา ถ้าเราแพ้เราจะ action ยังไง พยายามวางแผนให้ครอบคลุม ยิ่งเราวางแผนว่าเราแพ้ได้มากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะชนะเองนะคะ เพราะว่าเราเผื่อใจไว้แล้วไง ว่าถ้าเราแพ้ต้องด้วยท่านี้นะ ท่านี้นะ นั่นแหละค่ะ แล้วเราจะสบายใจด้วย เราก็จะชนะเองนะคะในที่สุด ตอนนี้ สี่โมงห้าสิบห้า แล้วค่ะ tfex set ห้าสิบ ปิดไปแล้วนะคะ ซีรีส์ U confirm ปิดไปที่ เก้าศูนย์สองจุดแปด นะคะ ก็เกือบเกือบ เก้าศูนย์สาม ทำให้ก็มี discount อยู่ประมาณ ห้า จุดกว่าๆนะคะ เกือบเกือบ หก จุดค่ะ วันนี้ก็เห็นกันแล้วนะคะ ราคาแท่ง day นี่แคบๆเลยนะคะ มาดูกัน นี่ เห็นไหม เป็นสีแดงนิดนึงนะคะ อยู่ในกรอบของเมื่อวานนี้ อยู่ในโซนบนของแท่งเมื่อวานสีเขียวนะคะ ก็มองว่ามันแบบย่อนิดเดียวก็ยังสวยอยู่ ถ้าเกิดใครคิดว่ามันน่าจะขึ้นต่อได้อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ฝากการวิเคราะห์กันไปแล้วนะคะ สำหรับทั้งไม่ว่าจะขาลงและขาขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มี position หรือไม่มี position นะคะ ก็อย่าลืมไปทำการบ้านกันด้วยนะคะ หยุดตั้ง สาม วันนะคะ ต้องทำการบ้านวางแผนเทรดก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามราคาออปชันกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ราคาออปชันวันนี้นะคะ Strike Price ของ เอ ที เอ็ม ยังอยู่ที่ระดับ เก้าร้อย นะคะ เก้าร้อย จุด เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ ไม่ถึง สิบ จุดเลย ลองดูนะคะ ซีรีส์ ยู ยี่สิบ เนี่ย Low เก้าศูนย์สอง High เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้า จุดเองนะคะ ก็เลย Strike Price ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ในระดับ เอ ที เอ็ม แต่ว่าลองสังเกตดูนะคะ Call Option วันนี้แดงนะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นฝั่ง Put Option นะคะ ที่ดูจะเขียวมากกว่านะคะ ก็แสดงว่าคนให้น้ำหนักไปทางฝั่งพุทมากกว่านะคะ ก็ซึ่งจริงๆ ถ้าเราดูตามราคาเนี่ยมันไม่ได้ไปพุทชัดเจนนะคะ แต่ก็นี้ก็มันการตั้ง bid offer อะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่ demand supply ของเทรดเดอร์แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเขาพอใจมองไปที่ทางไหนมากกว่า มันก็จะไปเขียวทางนั้นมากกว่านะคะ เอ่อนี่นะคะ เรามาเก็บราคากันเลยตั้งแต่ระดับข้างล่างนี่นะคะ โอ ที เอ็ม ก็อยู่ที่จุดกว่าๆนะคะของ call และนี่ของพวก deep ไอ ที เอ็ม put นะคะ เนี่ย deep ไอ ที เอ็ม ช่วงนี้ต้นต้นซีรีส์ยังมีคนมาเคาะซื้อขายนะ เพราะว่า last มันขึ้น คือช่วงต้นซีรีส์เนี่ยจะเป็นช่วงที่คนเทรด option นะคะ ก็จะมีการเก็บกลยุทธ์ คือมีการเปิด position น่ะในการทำกลยุทธ์นะคะ ซึ่งกลยุทธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเก็บ short บางคนเก็บ long นะคะ ก็ช่วงนี้จะเห็นว่ามีการแบบ เอ่อ position เนี่ยเปิดกันเยอะนะคะ ขึ้นมาด้านบนนี่ นี่นะคะ แต่ทางด้านฝั่ง call นี่ก็ไม่มีเท่าไหร่นะคะ มีแค่ตรงช่วงนี้เองนะ แล้วก็ฝั่ง put เนี่ย โอ ที เอ็ม ไกลสุดนี่ไป สองจุดกว่าแล้วนะคะ อืม โอเค เราก็ได้เก็บราคาออปชันของวันนี้แล้วนะคะ ในทางด้านการซื้อขายของเราวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่ามันแทบจะไม่ไปไหน มันอยู่ในกรอบของแบบเท่ากับเมื่อวานด้วยซ้ำ เมื่อวานก็ยังไม่ถึงจุดที่เราจะ action ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้กรอบมันยังวิ่งอยู่ในกรอบเมื่อวาน ก็เลยยังไม่ได้มีจังหวะ action สักทีนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ก็วางแผนต่อไปนะคะ เพิ่งจะผ่านไปอาทิตย์เดียวเอง ยังไงเนี่ยหยุด สาม วันนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็เดี๋ยวจะต้องทำคลิปออกมานะคะ ตามที่ท่านผู้ชมขอกันมาในเรื่องของสรุปซีรีส์ เอ็ม ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวต้องทำตัวนั้นออกมาก่อนให้ได้เลยนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วย ช่วงวันหยุดตั้งหลายวันนี้นะคะ อย่าลืมเลยนะคะ เราต้องทำการบ้านวางแผนเทรดนะคะ อย่างแรกอะต้องเอาการที่เราเทรดในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก่อนนะคะ เอามาดูว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า และถ้าใครเคยทำแผนเทรดของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มาดูว่าเรายังทำซ้ำสิ่งที่เราบอกว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำเนี่ย เราสามารถทำได้ไหมนะคะ ต้องแก้ไขข้อผิดพลาดของเราให้ได้นะคะ เราถึงจะพัฒนาต่อไปได้และอยู่รอดในตลาดได้อย่างยั่งยืนนะคะ มีเวลาหลายวันเลย ก็ทำการบ้านเสร็จแล้วเนี่ยของสัปดาห์ที่แล้วเสร็จแล้ว วางแผนเทรดในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ลองดูว่าเราจะโฟกัสไปที่ตรงไหนสินค้าตัวไหนเทรดอะไรนะคะ ใครเทรดหุ้นก็ต้องไปทำการบ้านหุ้นว่าเราจะเลือกตัวไหนมาเข้า watch list นะคะ ใครสนใจเทรด tfex สนใจเทรด option แต่ยังไม่ได้เทรด ก็เริ่มให้เวลาค่อยๆศึกษาได้นะคะ หยุดตั้ง สาม วันเนี่ย ไปดูคลิป playlist ในวิดีโอนี้ได้นะคะ มีทำ playlist แยกไว้ให้แล้วสำหรับ tfex มือใหม่เลย หรือ option มือใหม่เลย อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ให้เวลาในการทำความเข้าใจกับตัว Product ก่อน ทำความเข้าใจกับหลายๆอย่างก่อนนะคะ แล้วถ้าตัดสินใจจะเริ่มเทรดเนี่ย ก็ค่อยๆเทรดค่ะ เริ่มจากหนึ่งคอนก่อน ถ้าเราพิสูจน์ว่าเราสามารถทำกำไรได้อยู่รอดได้จากหนึ่งคอน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเพิ่มเพิ่มต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่เคยเทรดเลย ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ เราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ มันไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องเริ่มเทรดด้วย ห้า contract สิบ contract ยี่สิบ contract เราเริ่มจากหนึ่ง contract ก่อนเนี่ยแหละค่ะ เป็นการทำการบ้านให้เวลาที่เราได้เรียนรู้ ถ้าเราเทรดได้อยู่รอดได้ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไม่เครียดนะคะ เราจะสามารถเรียนรู้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลย ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ลองดูกันได้ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ วันหยุดยาวก็ Happy Long Weekend นะคะ สำหรับทุกคน แล้วก็อาทิตย์หน้ามาเทรดกันใหม่ มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ